สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy เนี่ยนะครับ ภารกิจที่ 447 และ 448 นะครับ แล้วตรงนี้คืออะไรครับ กองกำลังของสเปียตอนกำลังทำอะไรกับเดทอยู่ โอเค งั้นเราไปลุยกันเลยนะครับ 447 ภารกิจที่ 447 เอาชีวิตรอดจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นนะครับ เจอกับ Vortex Revolt นั่นเอง แล้วก็เจอกับ Elite Vortex Archidon ด้วยนะครับ แล้วก็ Mega Sword คน unit ได้ทุกรูปแบบ เอาชีวิตรอดนะครับ เล่นแบบไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินก่อนถ้าแพ้ค่อยว่ากัน อยู่รอดจนถึงพระอาทิตย์ตกนะครับ คือเราต้องพยายามจูเขาให้ได้ในช่วงแรกใช่ไหมพยายามก็ออกมาเป็นซอสวาดก่อนแล้วกันนะครับ ฝั่งเขาว่าไงฝั่งเขาจะไม่มีอะไรมา ส่วนฝั่งเราไม่อัพไม่ซื้อไม่สกิน นี่ไงเมกาซอสวาดโอ้โหหวนก็ไปทีนึง แต่เขาจะไม่มีสายฟ้าฟาดลงมา เพราะว่าเขาบังคับด้วย AI คอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นคนบังคับเนี่ย ฟ้านี่บอกเลยว่าผ่าเปรี้ยงผ่าเปรี้ยงพยายามว่าเราน่าจะเอาสเปียตอนโยนหอกใส่ได้นะครับ โอ้โหห่างๆหน่อยแล้วกันนะ พี่เขายิงธนูใส่เราแล้วนะครับ ยิงเร็วมากนะครับ ตอนนี้พี่อาร์มก็ออกเป็นสเปียตอนแล้วสเปียตอนแล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นอาชิดอนแล้วกันนะครับ โอ้โหของเขามากันเยอะมากครับเมกาซอสวาดครับ แต่ก็ตีเราไม่เข้านะ พี่อาร์มลองเอาอาชิดอนโยนหอกแล้วกันนะครับ มีความรู้สึกว่าเราจะไหวไหม ยิงยัดหน้าเข้าไปดูซิว่าเมกาซอสวาดจะทนได้หรือไม่ครับอ๋อเลือดไม่เยอะเท่าไหร่ ยัดหน้า 400 ยัดหลัง 800 ตายกันให้หมดครับ ยัดหน้า 460 เราจูครับ ให้เขาล่อให้เขายิงสเปียตอนเรานะครับ ไปไอ้นี่ดีกว่านะครับ ไปติดตัวเขาดีกว่านะ ติดตัวดีที่สุดครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วครับ กลับบ้านครับ อาจจะต้องมีสเปียตอน2คนนะครับ หวดหลังเราเที่ยงไปแล้ว อ่ะแต่เราก็แตกไปก่อนแล้วถ้าพี่อาร์มออกมาเป็นสเปียตอนเลยล่ะออกมาเป็นสเปียตอนเลยครับ ไม่ต้องอะไรมากมาย พอเขาบุกมาปุ๊บเราโยนหอกโยนหอกโยนหอกเก็บแร่โยนหอกโยนหอกโยนหอกเก็บแร่ขอลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดแพ้คราวนี้ก็ จะใช้สกินแล้วนะครับ ถ้าไม่ใช้สกินก็จะอัพมาสู้นะครับ คนเก็บแร่ขอแค่4คนก็พอ โยนหอก400โยนอีกทีนึง400โอเคครับ ทีนี้เราก็เก็บแร่ได้แบบสบายใจ กว่าเขาจะบุกมาอีกทีนึงก็น่าจะใช้เวลานานนะครับ เขามาเป็นอาชิดอน ซึ่งเราน่าจะจุกได้ แล้วก็โยนหอกโอเค โอ้เขามาอีกแล้วครับ เอาสเปียตอนคนเลือดเยอะมา ไม่ได้เก็บแร่เลยอะโยนหอก400โยนไปอีก400และโยนไปอีก800เข้าข้างหลังครับ800โอเค เขาก็จะมาเป็นอาชิดอนอีกแล้วเหรอ กลับเข้าบ้านไปครับ เราเอาเป็นซอสวาดออกมาก็ได้นะครับ ถ้าอย่างนั้น เราต้องการ Castle อาชิดอนที่มีปริมาณมากขึ้นนะครับ เราตั้งรับตอนนี้แค่2คนเอง โยกมาแบบนี้แล้วก็ให้หันหลังผิดใครให้เอาหัวโขกครับเสียหายหลายแสนครับแบบนี้ อาชิดอนคนหนึ่งเนี่ยมันใช้เงินสร้างตั้ง500เนี่ยต้องให้มันหันหลังแบบนี้ โอเค โอเคเข้าใจแล้วว่าเราไม่น่าจะใช้ไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินชนะได้นะครับ แต่ก็ไม่แน่ครับลองดูก่อน จนกว่าป้อมจะแตกเราจะสู้จนวินาทีสุดท้าย โชว์800โยนหอกไปอีก800โยนหอก400โอ้โหมากันเพียบสว่าเราจุกได้ไหมครับจุกอะจุกได้แต่ว่าอาชิดอนเราจะยิงเขาโดนหรือเปล่า ผมไม่ไหวแฮะไม่เป็นไรยอมไปก่อนยอมไปก่อนฟ้าจะผ่าเปี้ยงป้างเลยนะดู ฟ้าผ่าเปี้ยงป้างมาครับอัพอะไรดีนี่ก่อนเลยคนเก็บแร่ต้องมาก่อนครับนักนูแล้วก็ซอสวาดวิ่งเร็วสเปียตอน แล้วก็มงกุฎป้อม เท่านี้พอเอาซอสวาดวิ่งเร็วไปคอยจุกเขานะครับวิ่งเร็วก็จะจุกง่าย คนเก็บแร่เก็บรอบนึงนี่ได้แร่เยอะเพราะว่ากระเป๋าเราใหญ่นะครับเดี๋ยวพอสร้างคนเก็บแร่ได้9คนปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวพี่อาร์มก็ไปจูเขาแล้วนะครับไม่ใช่ได้9คนได้8คนโอเคเสร็จแล้ว8คนไปจุกเลยครับ วิ่งเร็วมากจุกสบายโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้นี่จุกธนูสบายครับ ธนูไม่มีวันได้ระแคะระคายผิวเราแน่นอน เราก็จะใช้เป็น ซอสวาดนะครับจุกไปเรื่อยนะครับแบบนี้แล้วก็ให้นักธนูเรายิงไปนะครับโดนบ้างไม่โดนบ้างก็ไม่เป็นไร เราก็มีโดนนิดนึงสะกิดสะกิดไม่ได้เจ็บเท่าไหร่หรอก โอ้โหโดนเต็มๆครับเข้าหลัง ขึ้นไปขึ้นบนให้เขาตีทางธรรมดาโอ้โหตีไม่โดนเราด้วย เพราะว่าเราไอ้นี่ครับวิ่งเร็วมากครับตอนนี้นักธนูเรามีปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ เราได้เปรียบมากนะจุดนี้ ซอสวาดเราก็ตายยากขึ้นนะครับเราอัพหมวกมานะครับ เดี๋ยวครับอย่าไปหาเพื่อนเราครับอย่าครับอย่าเด็ดขาดครับเราต้องยืนระยะให้ไกลกว่าเพื่อนเรานิดนึง โอเคตายไปถ้ามีสเปียตอนมาช่วยด้วยนี่ดีมากเลยนะ โอเคครับทีนี้ เราก็เตรียมเอาโจมตีอาชิดอนเขาบ้าง นี่แหละยืนยืน ยืนแบบนี้ครับ เยี่ยมเรียบร้อยเอาสเปียตอนออกมาครับ ชึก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 จริงๆไม่ต้องเอาสเปียตอนก็ได้นะเอาซอสวาดวิ่งสวนอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ติดตัวเขา ไปติดตัวเขาเลยครับแบบนี้เลยโอ้โหสบายครับ เขามาแล้วครับเป็นนักธนูล้วนนักธนูล้วนก็โดนติดตัวครับจบครับล้วนมาจากไหนครับ มันก็แค่นั้นแหละ นี่หวดหน้าโชว์เลยเป็นไงล่ะเราก็ถือเป็นสเปียตอนไว้จับเป็นสเปียตอนไว้ครับ unit ต่อไปเขาจะเป็นอะไรแต่เราจะเป็นใครเราก็ไม่กลัวแล้วครับ ซอสวาดใช่ไหม mega ซอสวาดนะครับเรามี block damage นะ ไม่กลัวครับเรายืนติดธนูเลยครับ เลือดไหลเป็นน้ำจบอีกหนึ่ง wave ยืนอย่างนี้เลยก็ได้ไหมเนี่ยหรือไง ไม่ได้ครับ โดนโจมตีครับ ยืนแบบเมื่อกี้นี้คือผิดมหันต์ครับ ผิดที่สุด ต้องเอาซอสวาดของเราไปทำการจูเขาก่อนนะครับ จูไม่พ้น โหโดนตีกันแบบว่า ป้อมเกือบแตกดีมีกองกำลังเสริมมาช่วยนะครับ ฟ้าผ่าเปี้ยงผ่าเปี้ยงครับเพราะว่าเก็บ stack ครบนั่นเองนะ โอ้โห โอ้โหเกือบแพ้ขนาดอัพมานะเนี่ย447 ผ่านต่อไป 448 ครับผมภารกิจที่ 448 เจอกับ undead Thief และก็ Vampiric Soul Stealer นะครับเจอกับไคและเดทเล่นแบบ deathmatch สร้างได้ทันทีนะครับเพราะได้ทุกรูปแบบไม่เอาไม่ซื้อไม่ต้องกินก่อนนะครับถ้าแพ้ค่อยว่ากันแล้วก็ทำลายรูปปั้นฝั่งศัตรูใช่ไหมเอาล่ะถ้าทำลายรูปปั้นฝั่งศัตรูเราก็ไปตีเขาก่อนแล้วกันนะครับเราอาจจะตีได้คนเก็บแร่เขาตายไปบ้างตัว2ตัวก็ยังดีเพราะว่าภารกิจนี้ยังไงก็ต้องใช้ ไม่จอมเวทก็นักธนูโชโช โชแทบไม่รู้สึกรู้สาแทบไม่รู้ตัวว่าเราตี ไม่เจ็บอะไรหน่อยเหรอ120ใครมาแล้วครับคือพี่เขาจะดึงหัวเราไหมครับดึงครับผม เรียบร้อยครับสู้ยังไงล่ะทีนี้เสกผีขึ้นมาอีกงั้นเราก็ใช้เป็นอาชิดอนแล้วกันนะครับเขาดึงหัวเราครับ แต่เราก็ พยายามขัดขืนครับ ผีพุ่งครับ มันคือผีผุด โอ้โหต้องอัพมาสู้แน่ๆยิงเข้าไปก่อน ยิงเข้าไปก่อนครับผม ตายไป จุกจุกจุก โอ้โหจุกยังไงครับ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บเดียวป้อมมันจะแตกขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห โอ้โหโห โยนหอกครับโยนไปโยนเข้าไป โดนไอ้ผีพุ่งมาพุ่งใส่อีก โยนหอกโอ้โหไม่ทันครับ เอาแล้วและนี่คือ skin ที่พี่อามาใช้นะครับเป็น skin ที่เรียกได้ว่าต้านผีครับเราจะโดน เราจะโจมตีแรงขึ้นถ้า unit ของเขาเป็นผีนะครับมาจอมเวทตีแรงๆเลยโอเคประมาณนี้มาครับมาจอมเวทครับจอมเวทรับศึกเราอัพจอมเวทมาครับจอมเวทจะยิงแรงเป็นพิเศษแต่ช่วงแรกๆเรายังไม่ต้องไปทำอะไรเขาก่อนเพราะว่าโมโรไคเขาจะไม่บุกเข้ามาหาเรานะครับเขาไม่น่าจะเปรี้ยวขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราน่าจะมีเวลาเก็บแร่พอสมควรโมโรไคมาแล้ว จอมเวทครับรอจอมเวทอย่างเดียวเลย เนาะมีโดนดึงหัวไปแล้วครับคนเก็บแร่เราแต่ก็กลับมาได้อย่างโดยสวัสดิภาพนะครับไปอีกแล้วครับโดนดึงหัวไปอีกแล้วครับ น่าสงสารเหลือเกิน บึ้ม212ถึงกันนอนเลยทีเดียวกลายเป็นผีนอนเลยครับ บึ้มกลายเป็นผีนอน ที่เข้ามากันแล้วนะครับ พวก unit ต่อสู้ทั้งหลายทั้งหลายทั้งแหล่กลับเข้าบ้านก่อน แล้วก็บึ้มไม่ตายด้วย ตายได้แล้วไปครับซอสวาดของเรา เอาไปคอยแท้งให้จอมเวทนะครับ ฝั่งเขานี่ก็บุกเข้ามาน่ากลัวเหลือเกิน บึ้มหายกันไปก่อน เราต้องฆ่าโมรูไคให้ได้ก่อน นักธนูเราเริ่มยิงแล้วนะครับตอนนี้ โมรูไคก็โดน damage ไปเรื่อยๆ พี่อาร์มไม่เอาพวกนี้หรอก เป้าหมายเราคือยิ่งกว่านั้นครับ เป้าหมายเราคือโอ้โหเขากลับบ้านไปแล้ว อย่าตายนะจอมเวท ยังไม่ตายใครเห็นก็ว่าตายยังครับยัง บึ้มเข้าไปครับ บึ้มเข้าไป บึ้มเข้าหลัง เข้าหน้าเข้าหลัง โอเค ถ้าเราอยู่ประมาณนี้ก็น่าจะตั้งรับไหวอยู่แหละ การมีจอมเวท2คนนี้ก็จะดีแบบนี้นะครับ จอมเวท1คนโจมตีได้3 unit จอมเวท2คนก็จะโจมตีได้6 unit ครับ มันมี cooldown ของการไล่เวทของเขาโอเคเขากลับบ้านนะครับ เขากลับบ้านเรา เราก็กลับบ้าง เราก็ไม่ไหวเหมือนกัน รอกองกำลังเราพร้อมกว่านี้ครับ แล้วเราจะเข้าไปใหม่ เขาไม่มีโมโลไคแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็สบายใจได้ เราจะเอาเวทอีก1คน พี่อาร์มก็ไม่อยากจะให้เขาเก็บแร่ไง เขาเก็บแร่แล้วมันอันตรายนะครับ เขาจะกลับเข้าบ้านไหมครับ ไม่กลับด้วย กลับ ที่เหลือพี่อาร์มจะสร้างเป็นจอมเวทให้หมดเลย เขาเข้ามาเราก็เข้าไปโจมตีเขาครับ กลับเข้าบ้านกันอีกแล้ว ไม่สู้กับเรานะ เขาก็ไม่สู้กับเรา ถ้าไม่สู้ก็คือไม่ได้เก็บแร่นะเพื่อน เขาเข้าออกอย่างนี้แหละครับ ปล่อยเขา ถ้าเขาออกมาเราจะเข้า ถ้าเขาเข้าเราออก โอเคเขาเข้าเราก็ออกไปสู้ ไม่มีปัญหา ไม่ให้เก็บแร่แน่นอน กลับบ้านไปซะ จอมเวทเราสร้างไม่ได้แล้วนะครับ เราต้องเอากองกำลังสักคนหนึ่งไปตายนะครับ พี่ยามเลือกเป็นนักธนูคนนี้แล้วกัน จงตาย เพื่อให้เราสร้างจอมเวทได้แล้วครับ ไปจบเกมกันดีกว่า มีจอมเวท6คน7คนที่เหลือเป็นนักธนู พี่ยามเอาให้นักธนูตายให้หมดเลยได้ไหมเนี่ย โอเคนักธนูตายไปอีกหนึ่ง พยายามมานักธนูให้ตายนะครับ เพราะว่าอยากสร้างจอมเวทครับ นักธนูตายไปอีกหนึ่งคน โอเค ถ้านักธนูตายอีกสัก2คนเราจะได้ซอจอมเวทมาอีก1คนนะครับ population มันเต็มมันสร้างไม่ได้ โอเค อีก1คน เสียสละนักธนู เพื่อเอาจอมเวทมาใช้ฆ่าตัวนี้ให้เราหน่อย โอเคครับ จอมเวทมาอีกหนึ่ง ขอบคุณมาก นักธนู4คนแลกกับจอมเวท1คน ไม่ใช่นักธนู4นักธนู5คนแลกจอมเวท1คน คุ้ม บอกเลยว่าคุ้ม แล้วก็ช่วยฆ่านักธนูคนนี้เราด้วย เพียงเท่านี้เราก็จะไม่มีนักธนูนะครับ แล้วเวลา และเขาก็จะไม่กลับบ้านนั่นเอง เขาก็จะโดนเราโจมตีฟรีๆ มันคือเหลี่ยมครับ มันคือเหลี่ยม นายโดนเราเหลี่ยมแล้วเพื่อน เหลี่ยม เหลี่ยม โลกมันกลมแต่สังคมมันเหลี่ยม ไม่ให้เก็บแร่หรอก เรื่องอะไรจะให้เก็บแร่โอ้โหโจมตีไปขนาดนั้นเขายังไม่เป็นไรเลยครับไม่ตายด้วย อึดอะไรกันขนาดนั้นเราก็ทำให้กองกำลังเขาตายไปได้พอสมควรนะครับ ถือว่าใช้ได้ทีนี้เราก็จบเกมได้ละมากองกำลังเสริมของเขายังไงครับเราออกมาหน้าบ้านเขานิดนึง แล้วก็หันกลับไปบึ้มบั้มซัมเบ้ กลับไปนิดนึงครับรอเวท cooldown ครับ แล้วก็หันกลับไปบึ้มบั้มซัมเบ้ การที่เราใส่เป็น สกินคนป่าเนี่ยหรือ Savage Tribe เนี่ยมันทำให้เราโจมตี unit ที่เป็น undead นะครับเสียหายมากขึ้นนั่นเองแล้วเราก็เวลาโดน undead stun เนี่ยเราก็จะหายจากการ stun ไวขึ้นนะครับ ตอนนี้เราไม่ต้องทำอะไรแล้ว เดี๋ยวจอมเวทจัดให้ครับจอมคนเก็บแร่เขาตายไปหมดแล้วนั้นน่ะทีนี้ก็เหลือเป็นซอมบี้ spearton นะครับ ไม่เหลือแล้วล่ะป้อมแตก8นาที37วิถ้าเล่นดีๆมันก็จะเร็วกว่านี้นะโอเคครับและนี่คือ Stick War Legacy ภารกิจที่ 447 และ 448 สำหรับวันนี้พี่อาร์มซิมเมอร์และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ